สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำนะ ชิฟฟ่อนใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ ไม่มีเตาอบก็ทำได้นะนี่ทำในกระทะแบบนี้เลยนะคะ เนื้อก็นุ่มฟูนะนี่เนื้อจะนุ่มนะคะ ฟูนะทิ้งไว้นานก็ไม่ยุบนะคะ เนื้อออกมาแบบนี้เลยเนาะอ่ะโอเค ถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำส่วนผสมกันเลยเนาะอ่ะส่วนผสมแรกนะคะ ที่แม่โอจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นไข่แดงนะ2ฟองนะคะนี่ใส่ลงไปเลยเนาะแล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ในคลิปแม่โอใช้น้ำมันคาโนล่านะ30 กรัมนะคะ แล้วก็กะทิเนาะกะทิ 30 กรัมนะคะ ก็ใช้ของอร่อยดีนะคะ แล้วก็น้ำใบเตยนะ อันนี้ใบเตยสัก 5-6 ใบปั่นกับน้ำ30 กรัม คั้นเอาแต่ใบ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ ใส่ลงไปเลย 30 กรัมเนาะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ตะกร้อมือนะคะ แม่โอมีขายนะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็อันนี้แป้งเค้กนะคะ 55 กรัม ตากิเลนแดงนะคะ อันนี้ผงฟูเนาะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปร่อนให้ลงไปให้หมดเลยนะ พอร่อนเสร็จนะคะ ก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีนะ คนแบบนี้นะคะ จนให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม พอได้เสร็จเรียบร้อยเราพักในส่วนนี้ไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปตีไข่ขาวกันนะคะ ไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวแม่โอก็ใช้2ฟองนะ ที่แยกออกจากไข่แดงตอนแรกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใช้เป็นเบอร์1เนาะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะ แม่โอก็จะใช้เครื่องตีนะคะ วันนี้ใช้เครื่องตีมือถือน้องส้มน้องส้มนะคะ นี่ใช้แค่เบอร์1ก็พอนะคะ ตีไข่ไม่ต้องรุนแรงมากนะคะ ตีพอให้ขึ้นฟองหยาบๆประมาณนี้นะคะ นี่ได้ละประมาณนี้นะคะ แล้วแม่โอก็จะทยอยใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทั้งหมด 40 กรัมนะ แต่ทยอยใส่สัก 2-3 รอบเนาะ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตีไข่ประมาณสัก 2-3 นาทีก็ได้ที่แล้วเนาะจนเขาขึ้นเงาแล้วเป็นริ้วแบบนี้เลยนะ เวลาเรายกภาชนะขึ้นนะคะ แบบนี้ตะแคงแบบนี้ ไข่ขาวเราจะไม่ไหลนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรานำไปผสมในตัว แป้งเค้กของเรานะคะ นี่เนาะใส่ลงไปนะคะ แบ่งใส่สัก3รอบนะคะ ไข่ขาวเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เห็นไหมไข่ขาวเราจะเนียนฟูนะคะ ในสูตรนี้ไม่ได้ใส่น้ำมะนาวนะ นี่พายซิลิโคนสีเหลืองๆนะ เอาไว้ปาดภาชนะแบบนี้นะ ง่ายนะคะ ไม่ต้องเอาออกนะ ใช้ดีนะคะ ก็คนไปจนให้เข้ากันเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำไปอบในกระทะกันเนาะนะ ตัวตีไข่ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แม่โอนะคะ นี่กระทะเหมือนกัน อันนี้แม่โอขายอยู่นะคะ เห็นไหม เราก็ตั้งเตาด้วยไฟอ่อนนะ ใส่ เนยลงไปนะคะ สักนิดหน่อยนะ พอให้ทั่วกระทะเนาะเพื่อไม่ให้ขนมเราติดกระทะนะ เพื่อความหอมด้วยเนาะเป็นเนยจืดนะคะใส่เนื้อเค้กของเราลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดใครจะใช้เตาอบก็ใช้ได้นะ ไฟ 150 นะคะ ไฟบนล่างอบประมาณสัก 5 ถึง 60 นาทีรองน้ำร้อนด้วยนะคะอ่ะพอเราเทเนื้อเค้กลงไปแล้วเนาะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปข้างหน้านะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็ ตรงฝามันจะมีรูระบายอากาศอยู่นะคะ หากระดาษนะ หากระดาษทิชชู่นะหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ มาอุดรูไว้เพื่อไม่ให้ความร้อนเขาระเหยออกนะคะ ถ้าเกิดความร้อนระเหยออกเนี่ยข้างในมันจะมีน้ำหยดเยอะไปหน่อยเนาะอ่ะพอครบ 20 นาทีแม่โออบอยู่ 20 นาทีนะคะ ไฟอ่อนๆเลยนะ ถ้าเกิดไฟแรงไม่ได้นะคะ นี่ก็ได้เห็นไหมประมาณนี้นะคะ เค้กของเราจะฟูนุ่มหอมอร่อยมากเลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่า ใครทำแล้วมันยังไม่สุกอย่างเงี้ยก็ต่อไปได้นะคะ คือเตาแก๊สแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันเนาะนี่ ถ้าสุกแล้วเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เนาะเขาก็จะไม่ยุบนะ นี่ได้แบบนี้เลยนะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะ ตัก นะแบบนี้นะคะอ่ะ ก็โอเค ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อของของแม่โอก็สามารถซื้อได้ที่เพจแม่โอขายของนะคะสำหรับวันนี้แม่โอขอจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ